ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายๆหลับตาเบาๆพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวหรู้สึกสบายปรับท่านั่งให้ถูกส่วนขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะไม่ปวดไม่เมื่อยแล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งนะจ้ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกๆสิ่ง แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งๆน,งน,งนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะอย่างเบาๆสบายๆแต่ใจไปตรงกลาง ทานที่เจ็ดอย่างเบาเบาสบายสบายตั้งเบาเบาตั้งผ่อนคลายตั้งสบายสบายแล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใส าใจอยู่จะในกลางดวงใสๆใสอย่างเบาๆสบายๆค่อยๆน,นึกนึกธรรมดาธรรมดาเหมือนนึกถึงภาพที่เราคุ้นเคย เช่นบาบดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวดอกบัวดอกกุหลาบอะไรต่งางๆหรือน้มันตน้นนึกธรรมดาง่ายๆสบายๆเป็นดวงใสๆหรือองค์พระแก้วใสๆ อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะที่เราคุ้นเคยที่เราชอบและง่ายสำหรับการนึกเริ่มต้นในสิ่งที่ง่ายๆก่อนชัดเจนแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนแม้จะนึกได้อย่างรัวๆลางๆ ชัดน้อยก็ลืมตาเห็นก็ไม่เป็นไรเพราะสิ่งที่เรานึกนี้แค่เป็นบริกรรมมณีมิตรที่ยึดที่เกาะของใจเราเพื่อแจงเราหยุดนิ่งหยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดในะจะ สำหรับผู้มาใหม่ก็ต้องค่อยๆนึกไปอย่างง่ายๆสบายๆแล้วกระาจายเย็นๆอย่าไปเน้นภาพอย่าไปเค้นภาพมีให้ดูแค่ไหนหรือนึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน ร้องกับปละคองใจให้หยุดนิ่งไดวบริยกรรมภาวนาในใจเบาวๆว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง โดยเสียงของคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะเหมือนเป็นเสียงที่มาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์แหล่งแห่งอนุภาพอันไม่มีประมาณผ่านกลางกายของเรามากลั่นจิตกลั่นใจของเรานะให้ใสใส ให้บริสุทธิ์จากสัพพกิเลตทั้งหลายเนี่ยให้จังหวะของคำภาวนาเนะี่ยไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปเอาพอดีพอดีให้เหมาะกับจลิ์อัธยาศัยของตัวเราแต่ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาแรง เราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใสอาใจอยุดในกลางดวงใสใสยอย่างง่ายง่ายส,ยสบายใจเย็นเย็นหรือตรึกนึกถึงพระแก้วใสๆในอริยบทสมาธิ ให้ท่านนั่งหันหน้าออกไปทางเดียวกตัวของเราขนาดไหนก็ได้เนีย่ยที่เราชอบนะจ๊ะที่เราคุ้นเคยเนีย่ยถนัดโดนแก้วก็เอาโดนแก้วถนัดองค์พระก็เอาองค์พระแต่ก็ต้องภาวนาะสมมารหังไปเรื่อยๆ จนกว่าใจจะหยุดนิ่งและมันทิ้งคำภาวนาไปเองหรือจนกว่าใจเราอยากหยุดนิ่งเฉยๆไม่อยากจะภาวนาสัมารหังอีกต่อไปอยากนึกถึงแต่ดวงใสๆหรือองค์พระใสๆ หรือหยุดใจนิ่งเฉยๆแต่เคยความรู้สึกก็อยากจะอยู่อย่างนี้ไม่อยากจะภาวนาต่อไปเราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาระอีกแต่ว่ามาได้ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นได้ถึงย้อนกลับมาภาวนา สมมาระหังใหม่นะจ๊ะหรือใครคุ้นเคยอยากจะอยู่นิ่งๆไม่นึกไม่คิดอะไรทั้งสิ้นไม่อยากจะภาวนาด้วยก็ให้นิ่งใจเฉยๆคือนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบายๆ ให้ใจสใสใสใจเย็นเย็นนะจ๊ะที่กล่าวมาทั้งหมดมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ที่มาใหม่ฝึกใจให้หยุดนิ่งให้ใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานี ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะตั้งคัให้นำใจไปหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนะี่ยรัะวศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้เนะี่ยเป็นตำแหน่งสำคัญเป็นจุดเริ่มต้นของทางสายกลางภายในเป็นต้นทางของ เส้นทางแห่งพระอริยเจ้าที่พระอริยเจ้าท่านหยุดใจนิ่งแล้วก็เคลื่อนกข้ไปสู่ภายในในกลางกายของท่านในตำแหน่งนี้การบรรลุมรรคผลนิพพานของพระส,มสมัมมาสัมพุทธเจ้า ทันก็เริ่มอยู่ที่ตรงนี้แหละหลังจากที่ท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งหนึ่งอย่างเดียวตั้งสัตยาธิษฐานว่าเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือจะกระดูกหนังช่างมันถ้าว่านับทุกข์ไม่ได้ก็ยอมตาย นิ่งอย่างเดียวทุกพระองค์ก็เหมือนกันหมดทำอย่างนี้แม้แต่พระเดวคุณหลวงปู่ของเราพระบุปับมานทางการน,นิ่งอย่างเดียวอย่างนี้นะ่ไม่ได้ตายเถอะนิ่งอย่างเดียวจะเสวยคลางกา,ายฐานิจ พอูก่นูนใจก็จะหลุดจากกายหยาบจากคลุมหยับหยับมันจะเคลื่อนก็นไปสู่ภายในตกศูนข็้าม่เหมือนหลน่นจากที่สูงแล้วก็จะมีดวงทาลอยขึ้นมา ดวงธรรมที่มีอยู่แล้วแต่ถูกบทบังดินิวรังห้ามีการประชันทะพยาบาทเป็นต้นทำให้เราหลับตาแล้วมันมืดใจมันฟุ้งกร,กระจายไปในที่ต่างๆแต่พอหยุดนิ่งได้ เมื่อไม่ยึดมื่นถือมั่นในสิ่งใดเนี่ยพรตกศูนย์ก็ไปสู่ภายในแล้วก็จะมีดวงทําลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆอย่างเล็กกข,ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางข,งขนาดพระจันทร์ในคืนวันพิน ย่างใหญ่ขานาพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะแล้แต่กำลังบาร,รมีขงองแต่ละท่านที่ไม่เท่ากันแต่จะเป็นดวงใสๆลอยขึ้นมาหยุดนิ่งอยู่ที่ฐานที่เจ็ดเป็นดวงใส มาพร้อมกับความสุขที่ไม่มีประมาณเป็นความสุขที่แท้จริงมาพร้อมกับความบริสุทธิ์ของใจดวงธรรมนั้นจะใสอย่างน้อยเหมือนน้ำใส,ใส หลือเหมือนกระจกใสๆหรือเหมือนเพชรใสๆหรือใสเกินความสาใสใดๆในโลกแล้วก็จะสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามที่ยงวนันแต่ว่าไม่จ้าตาไม่แสบตา ใส่ยเย็นมันแสงจันในคืนบนเพนินิ่งอยู่ที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะี่นี่คือดวงปฐมอมมักหรือดวงธรรม,มานุสตาสถิติปัานเป็นปากประตูไปสู่อายตัะนิพพานเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะไปสู่อายะานานิปานที่พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอรหันต์ทั้งหลายท่านได้อย่างนี้และท่านก็หยุดนิ่งอย่างเดียวเรื่อยไปเลยหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งไว้อย่างสบายสบาย ไปในกลางดวงใสใสย,ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งดิ่งไม่หยุดยั้งดวงธรรมก็จะขยายกว้างออกไปจุดกลางดวงธรรมก็จะขยายเป็นดวงใสใสที่ บริสุทธิ์กว่าสว่างกว่าละเอียดปราณีตกว่าเพิ่มเข้าไปอย่างเงี้ยเพิ่มเข้ไปเรืเ่อยๆท่านนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเดินตามรอยท่าน ท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นท่านเป็นอย่างไรเราก็จะได้เป็นอย่างนั้นคือดับทุกข์ได้พ้นจาความทุกข์ได้นิ่งอย่างนี้เรื่อยไปกระทั่งเข้าไปถึงกายธรรมที่อยู่ภายในซึ่งเป็นตัวพระระัตนาไตร เป็นที่พึ่งที่ระดึกที่แท้จริงของตัวเรานั่นแหละเป็นพระแก้วใสใสสวยงามมากเกตดอกมัวตูมจะใสจะสว่างอยู่ในกลางกายของเรานั่นแหละ นั่นแหละคือที่พึ่งที่ระลึกของเราเราไปถึงตรงน,นั้นแล้วดับทุกข์ได้ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นปลอดภัยมีความสุขเป็นสิ่งเดียวเท่นั้นที่ควรระลึกนึกถึงเพราะนึกแล้วมีความสุขมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจมีความบริสุทธ และคำมีความรู้แจ้งในเรื่องราความเป็นจริงของชีวิตได้ความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้งเห็นแจ้งเพราะว่าท่านมีธรรมจักขุรู้แจ้งว่าท่านมียานาสันนจักขุญาณบัญญาวิจาแสงสว่างอุรมประชุมอยู่ใน รางองค์พระธรรมกายนั่นแหละในคือสาระที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราสิ่งอื่นไม่ใช่สิ่งอื่นไม่ใช่ที่พึ่งที่ระลึกเพราะฉะนั้นช่วงนี้เรายังแข็งแรงอยู่ยังพอมีเลี้ยวมีแรง ก็ควรจะแสวงหาที่พึ่งภายในให้ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี่ก็ให้กลั่นจิตกลั่นใจให้ใสใส่ในการทำใจหยุดใจนิ่งนั่งกลับนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเหีเมียบนะจ๊ะ